สวัสดีครับกับผม พันตรีโอภาสปานอิน จิตอาสาพระราชทาน กอรมนจังหวัดแพร่ ได้รับมอบหมายจากท่านชุติเดชมีจันทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดแพร่ และ พันเอกธำรงศักดิ์บุญทักษ์ รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดแพร่ฝ่ายทหาร ได้มอบหมายให้ผม ทำหน้าที่พิธีกรภาคสนามในวันนี้ ทุกท่านครับ วันนี้จิตอาสาจะพาทุกท่านเที่ยวชมศูนย์เรียนรู้หม้อห้อมป้าเหงี่ยม อยู่ที่ตำบลทุ่งโฮ้งอำเภอเมืองแพร่จังหวัดแพร่ ซึ่งเป็นศูนย์เรียนรู้ หม้อห้อมที่ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาอย่างไรนั้น ทุกท่าน อย่าได้กระพริบตาเชียวนะครับ เพราะไม่ฉะนั้นจะถือว่าท่านพลาดสิ่งที่ดีๆ แต่ก่อนอื่นที่จะไปเที่ยวชม ศูนย์เรียนรู้แห่งนี้ ไปพบกับ ป้าเหงี่ยมป้าภาพันธ์ศรีไตร ซึ่งเป็นผู้ที่สร้างสรรค์ศูนย์เรียนรู้แห่งนี้ขึ้นมา ตามผมมาครับ มาจากกรมนจังหวัดแพร่ครับป้าเหงี่ยม ป้าเหงี่ยมประภาพันธ์ศรีไตรใช่ไหมครับ
ค่ะ อ่าใช่ค่ะ
เป็น ผู้สร้างสรรค์ศูนย์เรียนรู้แห่งนี้ขึ้นมาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยว รบกวนป้าเหงี่ยมช่วย ช่วยบอกหน่อยครับว่าศูนย์เรียนรู้เนี่ยมีความเป็นมาเป็นไปอย่างไรครับเชิญครับ
ค่ะ ก็ด้วยพวกเราเป็นจิตอาสาเหมือนกัน
ครับครับ
คือต้องการอนุรักษ์และรักสืบสานภูมิปัญญาของท้องถิ่น
ครับ
ในเรื่องของห้อมซึ่งมันกำลังจะสูญหาย
ครับ
เขาจะทำเป็นเคมีกันหมดละ
โอ
เราก็อนุรักษ์ความเป็นภูมิปัญญาเป็นทำมาจากพืชที่เรียกว่าห้อมนะคะ
้ อ๋อทำมาจากธรรมชาติ
ค่ะ
เรียกว่าห้อม
ค่ะ
อ๋อครับครับ
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูตรงนั้นได้นะคะ
ไปไปดูว่าห้อม
ค่ะ
มันเป็นยังไงเนาะ
ค่ะ
อ้าวเชิญครับเชิญเชิญครับป้านำมาเลยครับ
อ่า
ที่เราเรียกว่าผ้าห้อมหม้อห้อมหม้อห้อมอ่ะ มันมีความเป็นมาอย่างไรคือ
ค่ะ ก็อัตลักษณ์ของมันก็คือผ้าหม้อห้อมนี่ไม่เหมือนผ้าอย่างอื่น
ครับ
ผ้าชนิดอื่นเขาจะทอย้อมเส้นใยแล้วไปทอเป็นผืนผ้า
ครับ
แต่หม้อห้อมต้องตัดเป็นตัว
ครับ
เสื้อเป็นตัวกางเกงเป็นตัวเขาถึงต้องปั้นโอ่งปั้นหม้อเพื่อรองรับน้ำย้อมที่เรียกว่า ห้อม
ห้อม
อ่าก็เลยเป็นหม้อห้อมที่มาของหม้อห้อม
อ๋อ ห้อมเนี่ยเป็นพืช
เป็นพืช
อ๋อนี่ใช่ไหมครับห้อม
ค่ะ
เป็นพืชเนาะ
อ่าเป็นเป็นพืชล้มลุก
พืชดุมลุก
ความสูงประมาณหนึ่งเมตร
ครับ
ขยายพันธุ์โดยวิธีการปักชำอย่างนี้แต่ต้นน้ำของเราจริงๆจะอยู่ที่บ้านนาคูหาที่จังหวัดไปส่งเสริมอยู่
อ๋อ นา นาคูหาอำเภอเมืองแพร่ของเรานี่นะครับ
ค่ะเขาจะทำเป็น
อ๋อ
ห้อมเปียกหรือสีย้อมมาให้เราเลยอ่าเขาเป็นต้นน้ำ
อืม ครับ
บ้านนาตองบ้านแม่ลัว
อ๋อ
อ่าเขาจะทำเป็นตัวนี้
อ๋ออ๋อ ครับ ครับ
อ่าของป้าก็จะเป็นกลางน้ำปลายน้ำคือมาทำเป็นย้อมแล้วก็แปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์เป็นแฟชั่นอะไรขายไปค่ะ
อ๋อคือยกตัวอย่าง ชุดที่คุณป้าใส่เนี่ยคือย้อมมาจากห้อม
ค่ะ
เป็นสีเป็นสารสกัดจากพืช
สีเปียก พืช
ต้นห้อมจากธรรมชาติ
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีสารเคมีไม่มีอะไรเลย
อ่าไม่มี
โอ
อ่าวิธีการเขาก็เนี่ย
้ ครับ
ก็จะ เหมือนต้นเก็บใบชา
ครับ
คือ มันเป็นไม้พุ่มใช่ไหมคะอ่าเขาก็จะนับจากยอดลงมาประมาณเจ็ดนิ้ว เขาก็เอามาแช่น้ำสะอาดธรรมดานี่แหละ เจ็ดสิบสองชั่วโมง
อ๋อ ครับครับ
พอครบเจ็ดสิบสองชั่วโมงเขาก็เอาใบกระก้านทิ้ง อ่าแล้วเขาก็
อ๋อ
เอาปูนค่ะปูนที่กินกับหมาก เนี่ยสีขาวก็ได้สีแดงก็ได้เติมลงในน้ำสีเพื่อดึงให้สีตกตะกอน
ครับ
อ่าโดยวิธีการใช้ฉลอมตีเหมือนตีไข่อ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อตรงนี้
อ่า
มีไหมครับหรือว่าทำสำเร็จรูปแล้ว
อ่าอันนี้เขาทำนี่คือต้นน้ำทำมาให้
อ๋อเขาทำมาแล้ว
อ่าทำมาแล้วอ่าพอฟองมันยุบเขาก็ทิ้งตกตะกอนอีกคืนหนึ่ง
ครับ
เช้าขึ้นมาก็กรองก็จะได้ ได้เป็นเนื้อห้อมเรียกว่าห้อมเปียก
กี่คืนครับถึงจะได้ที่ว่า
ก็ พอสามวันสามคืนเสร็จแล้วใช่ไหมคะก็เอามา ใช้ตัวนี้ ดึงสีค่ะก็ประมาณสี่วันเนาะสี่วันสี่คืนอ่าแล้วทีนี้พอเราได้อย่างนี้ปุ๊บ เราเอามาละลายกับน้ำมันจะไม่ละลาย
ครับ
มันจะเป็นก้อนอยู่เหมือนเดิม
ครับ
อ่าพอดีที่ชุมชนของป้าเขาเป็นชนเผ่าเป็นไทยพวนนะคะ
ครับครับ
ที่เขาอพยพมาจากเมืองพวนแขวงเชียงขวางประเทศลาว
โอ้มาจาก
สองร้อยกว่าปี
สองร้อยกว่าปีแล้ว
อ่าที่เขาอพยพมาแล้วเขานำวิถีชีวิตตรงนี้มาด้วย อ่าแล้วก็สืบทอดกันมาเป็นรุ่นสู่รุ่น
อ๋อ ครับ
ปัจจุบันรุ่นที่สี่รุ่นลูกป้า
อ๋อตอนนี้รุ่นที่สี่แล้วใช่ไหมครับที่อนุรักษ์
ค่ะ ค่ะ
อนุรักษ์
อ่า
การทำ
ค่ะ
หม้อห้อม
ค่ะเขาก็จะใช้ อ่าห้อมเปียกผสมกับน้ำด่างคือน้ำจากขี้เถ้าที่เราหุงต้ม
ครับ
กรองเอาก็จะได้เป็นน้ำด่าง
ครับ
แล้วก็น้ำมะขามเปียก
อ๋อใช้มะขามเปียกด้วย
ค่ะ
แล้วก็เอามาใส่ ในหม้อ
ค่ะ เอาในหม้อแล้วหม้อห้อมนี่คือย้อมเย็น แค่
ย้อมเย็น
แค่แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วย้อมเย็นคือไม่ต้องต้ม ไม่ต้องใช้ไฟ
ครับ
เนี่ย เนี่ยสีมันพร้อมย้อมจะเป็นสีเขียว
นี่ นี่พร้อมที่จะย้อมผ้าใช่ไหมครับตรงนี้
ค่ะ
เรา ตรงนี้ โชว์สักผืนดีไหมครับหรือว่า
ค่ะเดี๋ยวให้นักท่องเที่ยวเขามา อ่าว่าถ้าเข้ามาที่นี่ได้ทำอะไรมั่ง
ใช่ครับอ่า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 
อ่าน่ะเขาก็จะได้ฟังบรรยาย
ครับ
อ่าเสร็จแล้วเขาก็เข้าฐานกิจกรรม
เรามีผ้าให้เลือกด้วย
เนี่ย ค่ะ
อืมว่า ชอบผ้าแบบไหนแล้วเอาไปย้อม เป็นเยาวชนคนรุ่นใหม่ด้วยโอ้โหสนใจ
ค่ะ
กับ หม้อห้อมของเรานี่ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีนะคุณป้าเนาะ
ค่ะ
นี่ครับ ผลผลิต ของท้องถิ่นเนาะนี่
ค่ะ
เมื่อได้ผ้าเสร็จแล้วก็มาทำความสะอาดผ้ามีเครื่องซักผ้าด้วย
ชุบก็ได้
ผ้าก่อนที่จะนำไปย้อมต้องทำความสะอาดก่อนใช่ไหมครับป้าครับความสะอาด
ใช่ ค่ะเอาลายไหน
ทำความสะอาดแล้วก็ เลือกลายครับเลือกลาย ลายนี่นี่ครับใช้ช้อนส้อมนี่ครับโอ้โหอุปกรณ์ไม่ยากเลยครับช้อนส้อมอันหนึ่งหมุน ช้อนส้อมหมุน เดี๋ยวนะครับดูนะครับ นี่แหละครับคือสิ่งมหัศจรรย์ของหม้อห้อม บ้านป้าเหงี่ยมนี่ตอนนี้เป็นสีขาวนะครับเป็นสีขาวยังไม่มีลวดลายอะไร เดี๋ยวสักพักครับเดี๋ยวพักเดี๋ยวป้าเหงี่ยมจะ สร้างสรรค์รังสรรค์ผลงาน
แน่นๆเลย
ที่เรียกว่า signature นี่ signature เดี๋ยวดูนะครับว่า signature ของป้าเหงี่ยมจะเป็นยังไง
ค่ะ เป็นผืนเดียวในโลก
กำลังทำอยู่นะครับกำลังทำอยู่ป้า ซึ่งเยาวชนชื่อ บอกชื่อได้ไหมครับน้องอะไรนะ น้องจ๋าอ๋อน้องอีก
น้องวาวา
น้องวาวาโอ้
ชื่อน่ารักนะเนี่ย
เออ มา มาเที่ยวที่นี่บ่อยไหมครับ อ๋อนี่
มาจากใต้
จากใต้
มาจากไหนครับเนี่ย
สงขลาค่ะ
สงขลาโอ้โหสองสองคนเลยนะครับ โอ้โหนี่ครับมาจากสงขลานะครับเนี่ยโอ้โห ชุดกันกันเปื้อนก่อนเนาะ
ค่ะ
ฮัลโหลป้าเหงียนนี่ใครมาไหม
ออกไปแล้วค่ะย้อมหมดเลยลูก
ต้อง มีผ้ากันเปื้อนด้วยดูครับนะครับ
ของหนูย้อมครึ่งออกขาวครึ่งหนึ่ง
ตอนแรก นี่วิธี ตรงนี้ มีเคล็ดลับอะไรไหมครับป้าเหงี่ยมในการย้อม
ในการย้อมนะคะอยู่อยู่ที่คนย้อมว่าเขาต้องการเอาสียังไง สีเข้มขนาดไหนก็อยู่ที่เขาย้อมกี่ครั้งกี่ครั้งเนาะ
อ๋อ อ๋อมีการ
อ่านี่สองครั้งเขาสองครั้งอ้าวของจ๋าเอา
สองครั้ง อ่าสองครั้งนะครับอันนี้อันนี้ เดี๋ยวดูอันนี้อันนี้ ครึ่งเดียวโอ้ครึ่งเดียวนะครับ
อันนี้ ครึ่งเดียวเขาทิ้งขาวไว้ครึ่งหนึ่ง
อันนี้ครึ่งเดียวอันนี้เต็มเต็มชิ้นเนาะเดี๋ยวจะดู
ค่ะ
ครับสิ่งมหัศ สิ่งมหัศจรรย์กำลังจะเกิดขึ้น
อ่านี่แหละตอนนี้แหละลุ้น
ลุ้นโอ้โหนี่ลุ้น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 
อ่าอ้าวตัด เอา
สิ่งมหัศจรรย์กำลังจะเกิดขึ้นที่นี่ครับ นี่ครับนี่ครับ หลังจากที่เป็นผ้าขาวธรรมดาธรรมดามาเป็นลวดลายนี่ลวดลายอย่างนี้ครับคือ
นะน้องก็ย้อมครึ่งเดียว
นี่คือเอกลักษณ์ของหม้อห้อมป้าเหงี่ยม นี่คือเอกลักษณ์ของหม้อห้อมป้าเหงี่ยมที่ ลวดลายเกิดจากการ ใช้สีห้อม
ค่ะ
จากธรรมชาติ
ค่ะ
ไม่ได้ใช้สารเคมีเลยนะครับเนี่ย
ค่ะ ซึ่งมันสามารถซักรวมกับผ้าขาวได้เลย
ซักรวมกับผ้าขาวได้เลยโอ้โห
อ่าเพราะว่ามันไอ
ดูครับดู
ที่เราบอกเมื่อกี้ไง
ครับ
มันไม่ละลายในน้ำเนาะ
ไม่ละลายในน้ำ
ค่ะ
นี่ครับ
เนี่ยสีที่ตกคือสีส่วนเกินที่มันติดเส้นใย
อ๋อเรา ซักสักครั้งหนึ่งครั้งสองครั้ง
อ่าไม่ในนี่ล้างน้ำ
ล้างน้ำนะครับ
อ่าน้ำ
อ๋อแล้ว
อันที่สองนี่ล้างสารส้ม
อ๋อที่สองนี่ล้างสารส้ม
กระบวนการซักล้างนะคะ
กระบวนการซักล้างครับ
อ่าสารส้มล้างด่าง อ่าแล้วก็ล้างน้ำสบู่เนาะ
ล้างน้ำสบู่
อ่า
นี่ครับคือกิจกรรมหนึ่งนะครับถ้านักท่องเที่ยวที่ท่านผู้ชมที่ชมอยู่สนใจอยากจะมาเที่ยวศูนย์เรียนรู้หม้อห้อมป้าเหงี่ยม อยากจะทำกิจกรรมแบบนี้เชิญนะครับเดี๋ยวช่องทางการติดต่อเดี๋ยวจะให้ป้าเหงี่ยมบอกในช่วงท้ายนี่ครับนี่คือกิจกรรม ที่เราสามารถ
อ้าวเอาถ่าย
นี่ครับ
อ่าลองถ่ายซิ
ลอง
อ่าอันนี้ของจริงละ
ของจริงและนี่คือของจริงแล้วนะครับลวดลายเอกลักษณ์ของป้าเหงี่ยมนี่เลย
อ่าเอากลับเดี๋ยวก็กลับบ้านได้เลย เอากลับบ้านได้เลย
เอากลับบ้านได้เลยแล้วถ้าเป็น ถ้าเป็นเสื้อผ้าป้าเหงี่ยม
อ่าก็อยู่ที่ราคาเนาะ
ถ้าเป็น อันนี้
โอ้ยที่เขาจะทำ
ถ้า สมมุติเป็นเสื้อเราเอาไปใส่เนี่ย ไม่ต้องกลัวว่าสี
ค่ะ
สีห้อมจะติดตัวเราไม่ต้องกลัวเนาะไม่ต้องกลัวว่า
ไม่ต้องกลัวค่ะ
สีของห้อมเนี่ย จะติดตัวเราไม่ต้องกลัวเพราะอันนี้คือสีห้อมจากต้นห้อมของธรรมชาตินี่ครับ
จะอยู่ข้างนอกไหมจ๊ะ จะอยู่ข้างนู้น
อ่านี่ไงครับนี่คือเอกลักษณ์ ของหม้อห้อมป้าเหงี่ยม
อ่า
แห่งบ้านทุ่งโฮ้งอำเภอเมืองจังหวัดแพร่นี่ครับเอกลักษณ์ ของหม้อห้อมที่นี่ และเอกลักษณ์ของการมาเที่ยวศูนย์เรียนรู้แห่งนี้มีกิจกรรมเยอะเนาะ
เยอะค่ะ
อันนี้คือ
อันนี้คือได้ทำเทคนิคการมัดย้อม
เทคนิคการมัดย้อมอันนี้เป็น
อ่าเราก็จะมีเทคนิคการเพ้นท์อีก
มีเพ้นด้วย
อ่าแล้วก็เทคนิคบาติกเทียนอยู่ตรงนู้น
อ๋อ เอางั้น ดูเพ้นก่อนดีกว่าไหมครับ
ค่ะ
ดูเพ้นก่อนเนาะอ่าเชิญเชิญเชิญ
ค่ะ มาวาดเป็นลวดลายเนี่ยเป็นเพ้นท์เนี่ย
มาวาด นี่ครับนี่การเพ้นครับนำ น้ำห้อมมา วาดมาเพ้น
ค่ะ
นี่ครับ น่าเสียดายมากเลยวันนี้มีเวลาจำกัดอาจจะ พาท่านผู้ชม ชมได้ไม่ทั่วถึงนี่คือการเพ้นโดยการนำน้ำห้อมมาเพ้นเป็นลวดลาย
ค่ะ ค่ะแล้วส่วนที่เหลือเราก็จะย้อม
ส่วนที่เหลือเราจะย้อม
อ่าย้อมเป็นสีพื้น
เป็นสีพื้น
ค่ะ
อันนี้เพ้นที่ไหนอีกนะครับเมื่อกี้ป้าเหงี่ยมว่า
เทียนค่ะ
อ่าดูครับดูทางนี้ครับ ทำได้นี่
ก็ได้เขาเสร็จแล้วอ่า
อ่านี่นี่ใช่ไหมครับที่ว่าเป็นผ้า
ค่ะอันนี้ บาติกเทียนอันนี้เราเอาเทียนมาปั๊ม
เออ แล้ว
อ่าเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็เอาไปย้อมย้อมแล้วก็มาต้มเอาเทียนออก
โอ
ค่ะ
้ มีที่ สำเร็จแล้วมีไหมครับที่ว่า
มีค่ะ
ที่ไหนครับ ใน
ใน
อ่าเชิญครับเชิญเชิญเชิญ ไปดู โอ้ศูนย์เรียนรู้ของคุณป้ากว้างขวางมากครับนักท่องเที่ยวที่สนใจมาเป็นคณะก็
จองได้
จองได้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวช่องทางใจเย็น
รับ รับได้รับได้สามร้อยคน
อ๋อรับได้สามร้อยคนครับเดี๋ยวช่องทางการติดต่อใจเย็นเย็นนะครับใจเย็นๆเดี๋ยวจะบอกในช่วงท้าย นี่ครับโอ้โห ไหนครับชุด
ไออันนี้
ที่บาติกเทียน
บาติกเทียน เนี่ย
นี่ บาติกเทียน
เสื้อเนี่ย ลายอันนี้เนี่ยเห็นไหมตัดเป็นเสื้อละ
นี่ครับเป็นเสื้อแล้วนี่นี่นี่เป็นเสื้อแล้ว
อ่า ลายเจ้าฟ้า
อันนี้ ผ้าพันคอใช่ไหมครับ
ค่ะ
โอ้พอดีเลยนะเนี่ยเข้ากับฤดูกาลฤดูหนาวผ้าพันคอ
อ่า
กลัวจะ
อันนี้เราก็มาพัฒนาเป็นเนี่ยแฟชั่นต่างๆมาแล้ว
นี่คือบาติกเทียนใช่ไหมครับ
ค่ะ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยลายลายเจ้าฟ้าสุ
โอ้
วรรณวลีอะลายพระราชทาน
โห ลายพระราชทานด้วยนะครับเนี่ย
ค่ะ
อ๋อนี่ ทำจากผ้าบาติกเทียน
ค่ะ
แล้ว อันนี้นะครับที่อยู่ในหุ่นนี่เป็น อันนี้โชว์
อันนี้ก็โชว์เป็นแฟชั่น
เป็นแฟชั่นนะครับเนี่ยครับ เดี๋ยวนี้หม้อห้อมไม่ใช่หม้อห้อมธรรมดาแล้วนะครับไม่ใช่หม้อห้อมใส่ไปทำไร่ทำสวนอย่างเดียวนะตอนนี้เป็นแฟชั่นแล้ว
อ้าว อันนี้ที่เพ้น
นี่ paint ที่ paint อันนี้อ๋อนี่
อ่าที่เพ้นเมื่อกี้
paint ครับ ที่ paint นี่ครับที่การ paint นี่
เอาสีเพ้นเนี่ยส่วน ส่วนหนึ่งก็เอามาย้อมอ่า
โอ้นี่ครับนี่คือการ paint ตรงนี้คือ
ย้อม
ย้อมออกมาเป็นลวดลาย
อ่า
เป็นโอ้สวยงามมากเลยครับฤดูกาลนี้เหมือนผ้าพันคอช่วงฤดูหนาวเนาะป้าเนาะ
ค่ะ
พอดีเลยเนี่ย โอ้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงเดี๋ยว ท่านผู้ชมที่ชมอยู่นะครับสนสนใจตรงไหน ผ้าพันคอฤดูหนาวช่วงนี้ฤดูหนาวนะครับต้องผ้าพันคอ บ้านป้าเหงี่ยม เดี๋ยวช่องทางการติดต่อเดี๋ยวช่วงหลังนะช่วงท้ายนะ
ค่ะ ค่ะ
ให้ผู้ชมใจเย็นๆว่าช่วงท้ายจะติดต่อป้าเหงี่ยมได้ยังไงจะไปทางไหนยังไง เดี๋ยว ใจเย็นๆครับเดี๋ยวมี เห็นว่ามีลาย ที่เป็น story ที่เป็นเรื่องราว ของที่ว่าป้าเหงี่ยมว่าลายล้อเกวียน
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวจะดูหน่อยครับที่ว่าเป็นล้อเกวียน
เป็นไหนกันเนี่ย
นี่ทั้งอยู่ไหน มาที่ไปยังไงครับป้าเหงี่ยม
ที่ที่ป้าเล่าเมื่อกี้ที่อพยพมาจากเชียงขวางอ่ะ
เชียงขวาง
อ่าเขามาเขามาโดยใช้ล้อเกวียนน่ะ
ครับ ล้อเกวียนอ๋อ
แต่ทางภาษาพวนเขาว่าเรียกว่า ล้อเวิ้น
ล้อเวิ้น
อ่ามันกว้างใหญ่มากแล้ววงล้อ
วงล้อ
อ่า
ใหญ่มากใช่ไหมครับ
อ่าแล้วนี่เขาก็จำลองว่าเป็นวงล้อ
อ๋ออันนี้คือเหมือน
ที่ที่เขาอพยพกันมาเนี่ย
ใช่ครับมาเป็น ทำลายบนพื้นเสื้อบนพื้นผ้าหม้อห้อม
ค่ะ
ว่าเรามีความเป็นมาอย่างไรนะนี่สมมติเสื้อตัวหนึ่งเนี่ยมีเรื่องราวอย่างนี่คือล้อเกวียน
อ่าที่เขาอพยพมา
ที่อพยพมาจากเมือง
เมืองเชียงขวาง
เมื่อ
สองร้อยกว่าปี
สองร้อยกว่าปีมาแล้วนะครับเนี่ยโอ้โหนี่นี่ครับ นี่คือ ความมหัศจรรย์ความพิเศษของ
ค่ะ
ศูนย์เรียนรู้หม้อห้อมป้าเหงี่ยม
ค่ะ
อยู่ที่ตำบลทุ่งโฮ้งอำเภอเมืองจังหวัดแพร่ ตรงนี้คือ ถ้าเราจะพาท่านผู้ชม ชมหมดทั้งศูนย์วันนี้ไม่หมดครับเวลาคงไม่พอเนาะก็คือ เดี๋ยว จะให้ป้าเหงี่ยมเนาะ คุณป้าช่วยบอกเผื่อมีท่านผู้ชม สนใจอยากจะมาเที่ยวที่ศูนย์เรียนรู้ของป้าเหงี่ยม มีช่องทางไหนก็มี Facebook มีเบอร์โทรศัพท์
ค่ะ
เชิญเลยครับ
ค่ะก็ มีเบอร์โทรศูนย์ แปด เก้า แปด ห้า หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ แปด อ่าหรือ Facebook หม้อห้อมป้าเหงี่ยม
อ๋อพิมพ์ไปใน
อ่า
Google หม้อห้อมป้าเหงี่ยมนี่ขึ้นมาเลย
ค่ะ ค่ะ
ครับติด
อ่าแล้วก็ศูนย์เรียนรู้หม้อห้อมป้าเหงี่ยมด้วย
ศูนย์เรียนรู้หม้อห้อมป้าเหงี่ยมด้วย
ค่ะ
อ๋อติดต่อมาทางเบอร์โทรศัพท์เมื่อกี้
ค่ะ
แล้วก็พิมพ์ใน Google พิมพ์ในอินเทอร์เน็ต
ค่ะ
เนาะว่า
ก็จะขึ้นมา
จะขึ้นมาแล้วก็ไปดูไปดูได้เลย
อ่า ถ้ามาเป็นคณะใหญ่ๆก็จองหน่อยเพราะว่าจะมาชนกัน
โอ้ครับ จะมาคณะใหญ่ๆต้องจองล่วงหน้านะเพราะว่า นักท่องเที่ยวตอนนี้ช่วงฤดูหนาวด้วยนะป้าเนาะ
ค่ะ
ทุกคนคงเข้าใจนะช่วงฤดูหนาวช่วงช่วงนี้นะครับนักท่องเที่ยวจะเยอะโดยภาคเหนือของเราเนี่ยคือจุดที่น่าสนใจเพราะฉะนั้นถ้าจะมาเป็นหมู่คณะหลายๆคน ติดต่อป้าเหงี่ยมจองล่วงหน้าสักหน่อยก็ดีนะครับ
ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้มีป้าเหงี่ยมมีอะไรจะเพิ่มเติมอยู่ไหม
ก็อยากจะเชิญชวน เนาะมาเอ่อมาท่องเที่ยวกันนะคะอ่าเพราะว่าตรงนี้จะเป็นเรื่องของภูมิปัญญา อ่าที่ต้องการจะอนุรักษ์แล้วก็สืบสานให้เขาทำได้นะคะ
ครับโอ้เป็นอนุรักษ์ ใช้สารจากต้นห้อมธรรมชาติล้วนๆไม่มีสารเคมี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เรียกว่า หม้อห้อมปลอดสารพิษดีไหมครับ <laughs> หม้อห้อมปลอดสารพิษอ่า
ค่ะ
งั้นก็ช่วงนี้น่าเสียดายครับช่วงในเวลาที่จำกัด งั้นก็ ก่อนจากกันนะครับ ผมขอยืนยันได้เลยว่า หม้อห้อมป้าเหงี่ยมไม่แพ้ชาติใดในโลกเย้ ครับผม
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา